ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 กรกฎาคม 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งครับที่เป็นนัดอุ่นเครื่องของทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่ต้องออกไปเยือนทางด้านของ RB Leipzig เตะกันที่ Red Bull Stadium นะครับเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ลิเวอร์พูลนะครับอีกนัดหนึ่งนะครับแล้วก็นัดหน้าก็จะเป็นการเตะ Community Shield นะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ King Power Stadium นะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ วันนี้ครับเป็นอีกนัดหนึ่งครับในการอุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลนะครับผลงานการอุ่นเครื่องก็เพิ่งจะชนะคริสตัลพาเลซมานะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ RB Leipzig เนี่ยผลงานก็ยังค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ในการ อุ่นเครื่องนะครับ1คู่นะครับของเราแล้วก็อีก2คู่ครับไปกันที่ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ที่เป็นการเตะเพลย์ออฟหาทีมคัดเลือกนะครับเข้าไปรอบสุดท้ายที่จะไปแบ่งกลุ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับ2คู่วันนี้ครับเป็นทางด้านของเซนต์แพทริกครับเปิดบ้านรับการเยือนของ NK มูราอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นบาเต้บริซอฟนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของคอนยาสเปอร์3คู่นะครับกับเหลาร้อยหลาวันนี้จะเป็นยังไงนั้นนะครับติดตามกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกกันก่อนครับกลับไปกันที่ลิเวอร์พูลกับ RB Leipzig นะครับเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับกับ RB Leipzig เจ้าบ้านนะครับเตะกันที่บ้านของ RB Leipzig นะครับที่ Red Bull Arena นะครับ ก็ต้องมาดูครับว่าวันนี้ ลิเวอร์พูลจะ ทำผลงานเป็นยังไงนะครับทางด้านของ PPTV ก็ถ่ายทอดสดอยู่นะครับเซนต์แพทริกกับ NK มูราครับตี 1:45 นาทีนะครับ เตะกันบ้านของเซนต์แพทริกนะครับราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านต่อที่ราคาปปนะครับอีกคู่หนึ่งครับเป็นทีมเยือนอย่างคอนยาสเปอร์นะครับเปิดราคาที่ปปเช่นเดียวกันนะครับกับบาเต้โบลิซอฟนะครับทีม เป็นยักษ์เล็กอีกทีมหนึ่งนะครับของยุโรปนะครับปีนี้ต้องไปเล่นทางด้านของ บอลถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ยังเป็นเส้นทางของบอลยุโรปอยู่นะครับทางด้านของบาเต้โบลิซอฟ ก็เป็นอีกทีมหนึ่งครับที่อดีตเคยรุ่งเรืองมาก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปกันที่คู่แรกกันก่อนครับลิเวอร์พูลครับทีมขวัญใจมหาชนคนไทยอย่างเรานะครับ เปิดไปเยือนทางด้านของ RB Leipzig คู่นี้เจอกันมา2ครั้งนะครับใน ปีที่แล้วนะครับใน UEFA Champions League นะครับลิเวอร์พูลชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ 2-0 ทั้ง2นัดนะครับ ผลงานของ RB Leipzig ครับ เพิ่งจะอุ่นเครื่องชนะเซาท์แฮมป์ตันมานะครับ3-1นะครับผลงานนะครับปีที่แล้วในบอลถ้วยก็เสมอกับไฟบวกนะครับ แล้วก็ในบอลลีกนะครับเสมอกับอาร์มิเนียบิลิฟิล ในการไปเยือนนะครับ 1-1 ชนะเอาส์บวก 4-0 นะครับ10 นัดหลังเนี่ย ผลงานเนี่ย ชนะค่อนข้างเยอะนะครับ RB Leipzig แต่ถ้าเป็นทีมเยือนเนี่ยแพ้นะครับแพ้2นัดติดมาแล้วนะครับ ในการเตะบอลยุโรปนะครับก็ยังเป็น บอลแพ้ทางอยู่ครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลครับเพิ่งจะชนะคริสตัลพาเลซมา 2-0 นะครับที่เหลือก็แพ้แมนยู 4-0 ครับแพ้มาดริดนะครับในนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีก 1-0 ชนะวูฟแฮมป์ตันครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลชนะเซาท์แฮมป์ตันครับ 2-1 นะครับเสมอเชลซีในบอลถ้วย FA คัพนะครับ 0-0 นะครับผม ผลงานก็ ยังประคองตัวได้ครับทางด้านของลิเวอร์พูลแล้วกลับมาซ้อมฟิตทัน แล้วนะครับทางด้านของผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องดูทางด้านของกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปนะครับวันนี้จะจัดทีมจัดตัวลงยังไงนะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเปิดฤดูกาลนี้นะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลต่อที่ราคาปปแต่เตะในบ้านของ RB Leipzig นะครับ บอลมันยังแพ้ทางกันอยู่ครับลิเวอร์พูลเจอกับไลป์ซิกที่ใดลิเวอร์พูลกินขาดตลอดนะครับ แต่คู่นี้ครับเปิดฤดูกาลมาใหม่ทางด้านของการลองทีมของลิเวอร์พูลวันนี้จะอาจจะใช้ผู้เล่นนะครับ ที่เป็นสำรองลงก่อนนะครับ สลับกับผู้เล่นตัวจริงที่ลงครึ่งหลังนะครับ เพราะว่านัดหน้าครับต้องเป็นบอลถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ในการ เตะก่อนเปิดฤดูกาลนะครับเจอทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับถึงจะเป็นถ้วยการกุศลนะครับแต่ถ้วยนี้มันนะครับทุกปีนะครับก่อนเปิดฤดูกาลนะครับบ่งบอกได้ถึงว่าใครจะได้แชมป์เลยทีเดียวนะครับทางด้านของ RB Leipzig ความพร้อมนะครับ หลังจากที่ซื้อขายนักเตะกันเข้ามาแล้วก็ปล่อยนักเตะ ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ทางด้านของผู้เล่นนะครับดาวรุ่งที่ขึ้นมาทดแทนในระบบของ RB เนี่ย ก็ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ อุ่นเครื่องแบบนี้ให้รองที่ RB Leipzig ครับคู่แรกครับราคาปปหรือราคาครึ่งลูกครับในคู่แรกของเราครับ ไปตอนที่คู่ที่2ครับ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับบาเต้บริซอฟครับเปิดบ้านรับการเยือนของคอนยาสเปอร์คู่นี้ตี 2ตรงครับตามเวลาประเทศไทยครับ ที่คอนยาครับบายาเซเฮีย เบเลดิเย่นะครับสตา สตาดิยูมูนะครับ อุณหภูมิ 12 องศาครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ บาเต้นี่เบลารุสนะครับ ทางด้านของคอนยาสเปอร์เนี่ยเป็นทางด้านของตุรกีนะครับลีกเบลารุสเจอกับลีกตุรกีคอนยาสเปอร์ปีที่แล้วเนี่ยฟอร์มดุดันมากนะครับในบอลลีกของตุรกีนะครับ ผลงานครับของทั้งคู่นะครับ 6 นัดหลังนะครับหยิบยกกันขึ้นมานะครับบาเต้บริซอฟเพิ่งแพ้ให้กับอาร์เซนอลมานะครับ2-1เป็น อาร์เซนอลยาซิกนะครับ ก่อนหน้านั้นไปเยือน FK Minsk นะครับเสมอ 2-2 เสมอกับทางด้านของ Energy Tick ไป 1-1 นะครับชนะทางด้านสลักไป 4-0 ไปเยือน เนมัน กอสโนนะครับเสมอ 0-0 แล้วก็ไปเยือนทางด้านของ ยอสทรีพิกนะครับชนะมา2-1นะครับในบอลถ้วย ทางด้านของคอนยาสเปอร์นะครับไปเยือนเบซิกตัสมานะครับเสมอมา 1-1 นะครับผลงานล่าสุด ชนะทางด้านของ ฮาทานสเปอร์นะครับ3-1 แพ้ให้กับอันตาลยาสเปอร์นะครับอันตาลยาสเปอร์นะครับ3-2 แพ้ให้กับทางด้านของฟาทิก คารา กัมลุกนะครับ2-1 ไปเยือน เยนินะครับชนะมา 3-2 ชนะทางด้านของ เกเซนสเทปนะครับ4-1นะครับในบอลลีกของตุรกี ทางด้านของบาเต้บริซอฟนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับแพ้ถึง3นัดชนะได้แค่2นัดนะครับ เสมอ1นัดนะครับผมล่าสุดก็แพ้กับอาร์เซนอลนะครับในเบลารุส พรีเมียร์ลีกนะครับ2-1เสมอกับ Energy Tick นะครับ 1-1 ชนะทางด้านของ FK Slut ไป 4-0 นะครับ แล้วก็แพ้ให้กับ FC Islock ไป 1-0 นะครับ แพ้ทางด้านของ FC โกเมลไป2-1ในบอลถ้วยนะครับแล้วก็ชนะทางด้านของ FK Vice นะครับไป2-1ครับทางด้านของคอนยัสเปอร์ครับผลงานเกมเยือนก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เสมอกับเบซิกตัสมาครับ 1-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของอันตาลัสสเปอร์นะครับ3-2นะครับชนะเยนิ มาตาลัส มาลายาสเปอร์นะครับ3-2 แพ้ให้กับลิเซสเปอร์นะครับ2-1 แพ้ให้กับเฟเนบาเช่ครับ 2-1 แล้วก็ไปเยือนทางด้านของ เคซีลิสเปอร์นะครับ3-2นะครับชนะมานะครับทางด้านของคอนยาสเปอร์ ก็ต้องไปดูครับวันนี้ครับจะเป็นยังไงนะครับสกอร์สูงต่ำนะครับทางด้านของสกอร์สูงเนี่ยผ่านกันทั้งคู่ที่ 1.5 นะครับ 2.5 เนี่ยก็ผ่านกันทั้งคู่นะครับคู่นี้มีสิทธิ์สกอร์สูงที่3ลูกนะครับผม ทางด้านของทั้ง2ทีมนะครับ เป็นทีมเกมรุกดีทั้งคู่ครับคู่นี้ครับเกมรับเนี่ยก็ยังต้องรอลุ้นอีกทีครับยิงกันได้เกือบทุกนัดนะครับทางด้านทั้ง2ทีมอย่างคอนยาสเปอร์ยิงได้ทุกนัดนะครับ6นัดหลังที่ผ่านมาทางด้านของบาเต้เบซอฟมีนัดเดียวนะครับที่ยิงไม่ได้ก็คือเสมอกับทางด้านของเนมันกุมกอสโนนะครับไป0-0เท่านั้นที่เหลือยิงได้ทุกนัดนะครับทางเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนนะครับ ในคู่นี้ครับเป็นทางด้านของ คอนยาสเปอร์ครับมาเป็นราคาต่อนะครับที่ราคาปปเจ้าบ้านอย่างบาเต้บริซอฟเป็นรองอยู่แค่นิดหน่อยเท่านั้นทางด้านของผลงานที่ผ่านมาครับ บอลยุโรปครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทีมเล็กทีมใหญ่ในบ้านนอกบ้านนะครับเกิดขึ้นได้ทุกที่สำหรับการแพ้ชนะของ ทั้งสองทีมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของเจ้าบ้านชนะครับแต่ราคาในเอ็นเอียงไปทางด้านของทีมเยือนอย่างคอนยาสเปอร์นะครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับคอนยาสเปอร์เหนือกว่านิดหน่อยเท่านั้นนะครับแต่เล่นในบ้านเนี่ยบาเต้บริซอฟกับบอลยุโรปเนี่ย แน่นอนครับไม่ยอมแน่ๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เหลาร้อยหลาให้รองที่เจ้าบ้านอย่างบาเต้บริซอฟครับราคาปอปอครับในคู่นี้ครับรีบกดกันหน่อยครับราคาจะเปลี่ยนแปลงนะครับผม ไปนี้คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ตี 1:45 นาทีครับเซนต์แพทริกดับลินนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของ ND มูราหรือ NK มูรานะครับ ที่ริชมอนด์พาร์คครับอุณหภูมิ 14 องศานะครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับการเดินทางก็ไกลหน่อยครับจากสโลวีเนียนู่นเลยครับมาที่ดับลินไอร์แลนด์ 2,000 กับ 50 กิโลเมตรนะครับ จากโซโบทามาเลยนะครับ คู่นี้ผลงานของเจ้าบ้านก่อนครับ6นัดหลังชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับล่าสุดเสมอกับดันดักมา1-1ทางด้านของเซนต์แพทริกนะครับ ก่อนหน้านั้นชนะด็อกเฮด้าได้ 3-0 ในบ้านครับแพ้กับแชมร็อกโรเวอร์ไป 2-1 เสมอกับฟินฮาร์ฟในการไปเยือน 2-2 ชนะ UCD ดับลินนะครับ 2-1 แล้วก็แพ้กับดันดักในการไปเยือน1-0นะครับทางด้านของ ND มูรานะครับเพิ่งแพ้กับโอลิมปิจาจับลาน่ามานะครับ2-0ก่อนหน้านั้นนะครับชนะทางด้านของสฟินทอลไปนะครับ2-1แล้วก็ไปเยือนทางด้านของสฟินทอลก็ชนะมาได้ครับ2-1เช่นเดียวกันนะครับ บอลถ้วยเนี่ย ND มูราก็ได้แชมป์มานะครับ ทางด้านของบอลลีกเพิ่งเตะลงไปเตะไป1นัดนะครับ ND มูราก็แพ้ไปนะครับในการเป็นทีมเยือน ทางด้านของนับเฉพาะเกมในบ้านครับเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกนะครับชนะ3เสมอ1แพ้2นะครับล่าสุดเสมอกับดันดักไป 1-1 ครับก่อนหน้านั้นนะครับชนะด็อกเฮด้ามา 3-0 แพ้แชมร็อกโรเวอร์ 2-1 ชนะ UCD ดับลิน 2-1 ชนะโบฮีเมียนนะครับ 3-0 แพ้ให้กับเชลบอนไป2-1ครับทางด้านของ ND มูราครับนับเฉพาะเกมเยือนนะครับชนะ1แพ้1นะครับเพิ่งลงเตะไป2นัด แพ้ให้กับโอลิมปิจาจับลาน่าครับ 2-0 ชนะสฟินทอร์มานะครับ2-1บอลถ้วยนะครับ ผลงานก็ยังค่อนข้างดีครับทางด้านของ ทั้ง2ทีมนะครับอย่างเซนต์แพทริกปีนี้ลุ้นนะครับเข้ารอบลึกๆของบอลถ้วยนี้เลยนะครับเพราะว่าขุมกำลังผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ ผลงานสกอร์สูงต่ำครับ 1.5 ผ่าน2ทีมครับ 2.5 ผ่าน2ทีมครับ แต่ทางด้านของ ND มูราเพิ่งเตะไป3นัดนะครับก็ยังอยู่ที่สกอร์สูงอยู่นะครับผลงานยังดีอยู่นะครับมีนัดล่าสุดนะครับที่ ND มูรายิงไม่ได้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับ เกมรุก ค่อนข้างดีครับทางด้านของเซนต์แพทริกคู่นี้เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกครับต่อราคาที่ราคาปปนะครับกับ NK มูราหรือ ND มูรานะครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับ เซนต์แพทริกเหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ถ้าจะเป็นบอลต่อมันต้องต่อเยอะกว่านี้ทางด้านของ ND มูราเล่นเป็นระบบนะครับจากผลงานที่เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้ครับแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดีครับแต่ช่วงนี้ค่อนข้างจะ drop ไปหน่อยแล้วก็ในลีกนะครับ ค่อนข้างจะ drop ไปเลยตกมาเล่นอยู่ในบอลถ้วยนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับหลังจากที่ ND มูราปล่อยลูกทีมไปค่อนข้างเยอะครับเกือบทั้งทีมนะครับ หลังจากที่ทำผลงานได้ดีในแชมเปี้ยนส์ลีกครับโอ้โหเรียกกันว่าปล่อยไปครึ่งทีมหรือว่าเกือบเต็มทีมเลยครับสำหรับตัวจริงของ NK มูราเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับ เจ้าบ้านเหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเฉพาะในบ้านเท่านั้นนะครับได้เปรียบแค่ว่าเล่นในบ้านนะครับเราราคามาแค่ราคาปปเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ NK มูราครับหรือ ND มูราครับราคาปปครับผมในคู่นี้ ทีมเยือนน่าจะเก็บแต้มแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้ก่อนในนัดนี้ครับ ทบทวนกันอีกทีครับครบจบทั้ง3คู่นะครับคู่แรกนะครับบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับ RB Leipzig เปิด Red Bull Arena ครับเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลต่อปปเท่านั้นเองนะครับเตะกันเที่ยงคืน15นาทีคู่นี้ให้รองที่ RB Leipzig เจ้าบ้านครับราคาปปครับ คู่ที่2เป็นทางด้านของคอนยัสเปอร์นะครับไปต่อทางด้านของ บาเต้เบอร์ซอฟเจ้าบ้านนะครับ คู่นี้ให้บาเต้เบอร์ซอฟอิงเจ้าบ้านไว้ก่อนครับราคาปปรองที่บาเต้ครับคู่สุดท้ายครับ เซนต์แพทริกกับ NK มูรานะครับเซนต์แพทริกต่อที่ราคาปปครับคู่นี้ให้รองที่ NK มูราครับราคาปปครับ3คู่รองทั้งหมดในราคาปปนะครับ วันนี้ครบจบเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับ ต่อทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับทางด้านของทีเด็ดของเรานะครับแอดไลน์มาได้นะครับทางด้านของไลน์แอดครับเหล่าร้อยหลานะครับมีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับแอดไลน์ทักทายกันมาได้ครับรับทีเด็ดของเราทุกวันนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับแบบนี้ทุกวันกับช่องทางของ YouTube Channel ครับเหล่าร้อยหลาครับวันนี้สวัสดีครับ